สวัสดีครับผมชื่อนิว แล้วตอนนี้กลับมากับเกม Land of the Dead นะครับพิธีกรทั้งหมดนะครับหนึ่งสองสามสี่สี่คนในเซิร์ฟนี้ครับ
Red of the Dead
ซึ่งเราหาอู้
โอ้ยโอ้ตากล้องนิว
อู้ กูตาย เฮ้ยทำอะไรอย่างนี้เนี่ย
รักทั้งคู่นะครับ
ซอมบี้แม่งก็บัง เกมกลับมากับเกม Land of the Dead นะครับผมชื่อนิวพิธีกรแล้วก็คนต่างๆอีกมากมายใครๆก็ไม่รู้จักนะครับช่างแม่งนะครับ ตอนนี้เราจะมาตะลุยโป่ง
เอ๊ะ
ตะลุยความห่วย
ตะลุย
ตากล้องตาย
โป้ง
เอือ
วันนี้เราจะมาเล่นบทเป็น
นี่เป็นเกม Survival ชนิดหนึ่งนะครับแลนฮามาชิได้
Left โฟร์ Dead กันนะครับ
ชนิด
นะครับ
ชนิดกากอืม เป้าใหญ่เหรอ
โอ้ ท้าทายเลย
เต้ทำได้ตัวเต้เป้าใหญ่ยิงเลยสักครั้งนะ
วันนี้เราจะมาแสดงเป็น
สักครั้งหนึ่งได้ไหม
กลุ่ม Left โฟร์ Dead กันนะครับวันนี้ครับ
ใช่วันนี้จะมา cast เกม Left four Dead นะครับ
อือ เป้าไม่แตกเว้ยเออ
Land of the Dead ครับ วันนี้เราจะมาเล่นบทเป็นทีม
ไหลระเบิด
Left โฟร์ Dead ทั้งสี่คนนะครับ
นะครับทีมเกรียน Left four Dead เอ้ยไม่ใช่ดิ Land of the Dead นะครับ ตั้งชื่อ ทีมเกรียน Left four Dead นะครับ
มาแล้วครับ
จ้า
โอ้ยโอ้ยโดนพิษโอ้
จ้า
ฟู ระเบิดคนทำไมวะ
I believe I can fly โอ้ย
เนี่ย
เฮ้ยใครอยากดู
I believe I can fly
ชาวล็อก เออแสดงชาวล็อกใครอยากดูหันหน้ามาทาง เอาจบแมปแล้วเหรอ
ระเบิดตู้ม
อีกแมปเฮ้ย
อืมด่านนี้แหละ
เฮ้ยเราจะเป็น Left โฟร์ Dead กันเหมือนเดิมครับ ไม่เปลี่ยนบทบาทครับ
เกม มันจะเป็น เป็นคนบูนะครับ
ผมจะเป็นนิว
แบบ
เออ
นะครับผมจะเป็นนิวครับ
sniper sniper ต้องแบบบอกที่อยู่ตัวเองด้วยนะครับนี่คือกฎนะครับ นี่ที่กฎนะครับกฎก็คือ sniper ต้องบอกที่อยู่ตัวเองด้วยนะครับ และเราก็ยังจะไม่ฆ่ากันเราจะอยู่กับโป้งซอมบี้ไปเรื่อยๆนะครับ
เป็น ทีม Left โฟร์ Dead
เออเป็นทีมนะทีมทีมเกรียนเกรียน อุ้ยจุจุใส่เอื้อ แล้วตากล้องไปไหนแล้ววะ
อยู่นี่ครับตากล้องอยู่นี่ครับ ตากล้องอยู่ข้างหลังครับ
เต้ขอเด้อ
โอเคครับสวัสดีครับ ทุย
ตากล้องจะไปตายแล้วครับ
ไหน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 
เอาที่เหลือไปกินเอง
เดี๋ยวผมจะฆ่าคุณเอง
ตากล้องตกตึกแล้วครับโอ๊ยเดี๋ยวนะครับเกมค้างอีกแล้ว
ไม่เกี่ยวอ่ะ
ตา ตากล้อง
ด่านอื่นดีกว่าไหม
ตากล้องมะเนี่ยตากล้องมะเนี่ย
โอเคครับสวัสดีกันด้วยครับ
เล่นเล่นแบบอื่นดีกว่าไหม
อยู่ ผมอยู่กับ Land of the Dead นะครับ ผม SuperJJcraft นะลืมแนะนำตัวโอเคครับวันนี้ครับอ่ะ
สวัสดีครับโป้งครับ
อย่าโป้งผมนะครับเจ็บครับ
โป้งครับ
อย่าครับเจ็บครับอย่านะครับเจ็บนะครับเจ็บอ้าว
เฮ้ยแหละ
เออด่านอื่น
ใครเป็นตากล้องบอกกูมาเดี๋ยวนี้
ผมอยู่นี่
อ๋อคนนี้ครับใช่ป่ะ
ครับ
มันสับสนก็ตรงตากล้องเนี่ยนะครับ
ครับสวัสดีครับผมอยู่นี่ครับ
อ่า ระวังระเบิดไปกิน ไม่ต้องผมช่วยแล้วนี่ผมจะหาที่การกระโดดนะครับ
ไข่วะเนี่ย
การลอยฟ้านะครับดูดูเออ
ยังไงครับ
ลอยไม่บอกกันเลยอะโอ้โห
รอยังไงอะครับ
เนี่ยวิธีการลอย How we live and fly เลยนะครับขึ้นมาแล้วบนเนี่ย
อืม สามคน
ไหนครับขึ้นไปข้างบนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ป่ะ
ได้ครับ
อย่าเพิ่งยิงผมนะผมจะสาธิตวิธีการบินนะครับ
ครับบินยังไงอะครับ
บินแบบเอาล็อกๆเลยนะครับ
บินยังไงอะครับ
ข้างบนต่อข้างบนอีกข้างบนอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยไอ้ตรงที่ผมยืนเมื่อกี้ โอเคคุณคนนี้ตากล้องครับ
อืมเออตากล้องข้างหลัง
โอเคครับนี่ครับผมจะสาธิตนะครับขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ
ทำไมครับ
แล้วก็กระโดดลงมาเงี้ยครับแล้วผมก็
นู่นน่ะของนู่น
วิ่งเม็ดนะครับ
งั้นผมลงเลยครับ
เม็ดแล้วผมก็ ตูมเย้ บินลงมาด้านล่างเลยครับ
มันไม่ใช่การบินแล้วเขาเรียกว่าการฆ่าตัวตายครับ
โคตรจังเลยครับ
คนคิดสั้นเขาใช้กัน
มันเป็นการบินนะครับ คุณจับภาพให้ดีๆนะครับผมจะทำใหม่อีกรอบนะครับผมจะ
ไปเลยครับ
replay นะครับ เดี๋ยวคุณคุณอยู่ไหนครับผมจะ replay
ผมอยู่เนี่ย
จะบอกว่าตายกันหมดเลย
ผมอยู่เนี่ย
เร็วเร็วเดี๋ยว replay เดี๋ยว replay
ผมอยู่เนี่ย
ไหนวะ
เนี่ยดูดึงๆอยู่เนี่ย
ไหนวะ
อ๋อไม่ใช่นี่ใครไม่รู้
ไหนวะ อยู่ไหนผมอยู่ไอ้ตรงที่ผมระเบิดมาแก
อ๋อสวัสดีครับผมอยู่นี่ครับผมอยู่
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเนี่ย
เก็บ
นี่ครับ
เดี๋ยวระวังนะครับจับภาพให้ดีนะครับ
อุ้ยโทษครับ
คุณนะครับจับภาพให้ดีนะครับพวกคุณนะผมจะสอนวิธีการกระโดดนะครับจับภาพให้ดีนะครับ
ไหนครับ งั้นผมจะสอนวิธีการปิวแบบดิจิตอลนะครับ
เฮ้ยจับภาพแล้ว
โอ้
โอ้ย How believe I can fly
ตายหมด
ไม่ถามผมละ
ไปที่เดิมไปที่เดิมที่เดิม
ไม่ถามมาละปิวเลย
จับภาพไปยังครับ
จับแล้วครับแล้วผมก็ตายแบบดิจิตอลครับ
ห่างทางหน่อยดีครับ
โหปิวแบบดิจิตอลเลยอะครับ
โอ้คุณคุณ
เอหลอดไฟนอนตูม
พวกคุณบินที่กากมากดูดวงพินดวงบินซะก่อน ระเบิดอยู่ไหน ระเบิดอยู่ นี่มีไหม
ตื้อเต้
อ่ะผมจะบินแล้วผมจะบินแล้วตูมกูบินแล้ว
งั้นผมบินมั่งนะโอ๊ย
มาดูศพผมดิ
กระแทกกำแพงตายจังไร
โคตรจ้าว่ะเย็ดเร็วปาระเบิดมาหน่อย
ปาระเบิดไปเร็วว้าว
ไหนวะ
เอา
ไหนวะระเบิดเยี่ยม
เฮ้ยเต้ป้า
ดูดูดูระเบิดเยอะระเบิดเยอะ
บินบินบิน ตูม
ยูเวลเอาไป คุณเดี๋ยวผมจะทำให้คุณระเบิดเองครับอุ้ย คุณคุณอยู่เฉยเดี๋ยว
I believe I can
ผมทำให้อุ้ย
เอาเต้ยิงทำไม
fly
อยากยิง
นี่เป็นไงผมบินได้ ไม่ตายด้วย
เต้ อย่าให้อย่าเต้เอาเต้เก็บ
เดี๋ยวผมเก็บเองเดี๋ยวผมเก็บเอง
I believe I can fly
อ่ะผมอยากคุณตากล้องคุณบินแล้วคุณจะรู้สึกยังไงเดี๋ยวผมทำให้คุณตากล้องเอง
อ๋อผมเจ็บมือมากเลยครับ
เออ
ใครเป็นตากล้อง้
โอ ยฆ่ามันทำไมเนี่ย
ใครเป็นตากล้องใครเป็นตากล้อง
เมื่อกี้ที่คุณฆ่าผมตายเมื่อกี้นั่นแหละผม
อือ บ๊ายบาย
ตากล้องอยู่ไหนตอนเนี้ย
ก็อยู่เนี่ยครับ
วิยา
เนี่ยผมอยู่เนี่ยครับโดนทิ้งอยู่เนี่ยครับ
เนี่ยพวกเรา อยู่อยู่ยืนยืนอยู่ตรงผมครับยืนอยู่ที่ผมครับ
อ่ะยืนละยืนละเอา
กล้องตากล้องอ่าอย่างนั้นแหละครับเดี๋ยวผมจะเป็นระเบิดนะครับ
โอ้ยเลือดถูกที
พี่มา
ยังไงครับ
เนี่ยครับอย่างเงี้ยครับ
I believe I can fly
หนีผมครับอย่าหนีผมครับโอ้
I believe
บินเลยครับบินเลยครับ เห็นนะพวกคุณบินใน
ถ้า replay เมื่อกี้จะเห็นได้นะครับผมตายตายเลย
นะครับมันรีเพย์กันต่อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเร็วเร็วเร็ว
โอ้ย
กลับมามามาระเบิดที่เดิมกัน
แป๊บแป๊บกำลังไป
ผมคุณอยากให้ผมผมอยากให้คุณบิน
มันหยิกเนื้อตูดผมไปกินนะครับ
ส่งไหนหนาไปให้เนื้อตูดผมคุณแล้วตูม
จบรายการได้ยังครับตอนนี้
ไม่ไม่ตายว่ะเฮ้ยคุณอยู่นี่ฮะตากล้อง
เออผมขอจบรายการเพียงเท่านี้ได้ไหมครับ
ได้ครับ
แต่สำหรับวันนี้ กับผมSuperJJcraftขอจบเพียงเท่านี้ครับโอ้ยสวัสดีครับผม
All around the world, stand up and we'll light up and we'll rise up. It gets better from here. Stand up and we'll rise up and we'll light up, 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 all around the world.